วันนี้เดี๋ยวแข่งอะไรใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเราจะแข่งกันยังไงบ้างนะครับนะฮะวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ Genshin Impact ด้วยวันนี้เราอยู่กับเมืองน้ำเมืองใหม่ fontaine และแน่นอนเมืองใหม่มาทั้งทีหนึ่งนะครับกิจกรรม ที่เรา influ มารวมพลังกันเสิร์ฟความสนุกถึงเพื่อนๆในวันนี้ซึ่งผมกับพีชี่นะครับชื่อทีมของเรามีชื่ออยู่คือชื่อทีมงูฉกนะครับ <laughs> โดนฉกกันที่ผายนะสองคนนี้หลายๆคนถามว่าเออมาร่วมชมมีของอะไรมาแจกหรือเปล่า มีแต่ต้องไปเข้าไปร่วมกิจกรรมนะฮะร่วมเชียร์ทีมของผมกับพีชี่ในเพจ Facebook ของทางพีชี่นะครับซึ่งอยู่ในลิงก์รายละเอียดด้านล่าง live stream นะฮะเชียร์ทีมเราทีมคู่หูงูฉกนะฮะ ลุ้นรับรางวัลด้วยอ่ะของรางวัลเป็นอะไรนะครับมีอยู่สองอย่างด้วยกันครับขึ้นอยู่กับว่าเราแข่งชนะหรือเราแข่งแพ้นะครับดังนั้นเนี่ยคือต่อให้ทีมเราชนะหรือแพ้เนี่ยอย่างน้อยมีผู้โชคดีได้ของรางวัลไปแน่นอนจะประกาศผลรางวัลวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับในคอมเมนต์ที่โพสต์นั่นแหละจะแข่งกันตามนี้เลยเราแข่งกันทั้งหมดสามวันวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกและยี่สิบเก้าเวลาหนึ่งทุ่มตรงทั้งสามวันแข่งเก็บอะไรรู้ป่ะแข่งตีมอนแล้วหาไอ้นี่ไว้ท่านผู้ชม นี่ คือ monster ใต้น้ำของ Fontaine อ่ะมันจะ drop เออันนี้ครับเอ่อ Transoceanic นะครับหรือว่าขั้นสามจะเรียกว่า Xenochromatic Crystal นะครับเอ่อซึ่ง อันนี้มันจะ drop กับจากทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้น้ำของ Fontaine นั่นเองเราจะแข่งกันว่าในเวลา ยี่สิบ นาทีทีมไหนจะได้ไอ้สามอันเนี้ยเยอะกว่ากันซึ่งเดี๋ยวเราจะแข่งกันในคู่แรกก่อนคือผมพีชี่จะแข่งกับทีมพี่ฮูกกับคุณเอกนะครับแข่ง ยี่สิบ นาทีนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนนะเราเราเราควรแนะนำตัวกันก่อนไหมครับพวกเราทุก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาฮะเชิญฮะทุกคนฮะแนะนำตัวนะครับ
คนนะฮะ
คุณอยู่ใน stream บอสกิรตินะครับ ตอนนี้แนะนำตัวเองได้เลยครับผม
สวัสดีครับ
อ๋อครับครับครับ
อ่ะมา
เช่นกันเช่นกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร อะไรเธอ
ไม่อย่าเข้าเควโลกอย่า
อะไร
แอดก็
ไม่
อย่า
ว่าแล้วหาย
ซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าผิดว่าเป็น
อ่ะฟิวฟิวฟิวเลือกเลยฟิวเลือกแล้วเราตามอ่ะตัวนี้นะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้น
ผิด
timer นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลุยเลยเพราะว่าเอ่อตอนนี้ไม่รู้พี่ฮุกเริ่มไหมยังน่าจะเริ่มมาแล้วอ่ะถ้าอย่างนั้นผมขอเปิด
โอเค
timer แล้วลุยเลยนะครับ เริ่มในสาม สอง หนึ่งไปลุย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 
เอาไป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 
ไปทางไหนอะเอาเอาลงล่างเหรอ
ตามตามผม
เดี๋ยวฟิวฟิวอยู่ไหนเดี๋ยว
ไหนอะ แล้วฟิวอยู่ไหนอะ
ผมอยู่นี่หันหลังมาหันหลังมา
เดี๋ยวอยู่ไหนเดี๋ยวก่อน
ผมอยู่นี่
ฟิวอยู่ไหนอะ
เอาเดี๋ยวพี่หายไปไหนกันหมดอ่ะ
เอาแล้วฟิวอยู่ไหนอะเห็นแต่กล้องอะกล้องกูพัง
อยู่นี่อยู่นี่พี่
ฟิว
Where ฟิวเริ่มตีได้เลย
ทางนี้ทางนี้
ฟิวไม่ต้องสนใจพี่ฟิวตีตีเลย
ฟิวตีเลยก็ได้
โอเคผมไปหาไปหาตัวเพิ่มพลังก่อน
เรา เราไม่ชอบการแข่งขันแต่เราชอบชนะฟิวพอแข่งฟิวตีเลย
เปิดมาก็หามันไม่เจอแล้วเดี๋ยวฟิว
ทีสองคำ คำ let's go
come here right now come here right now
Right here right now
Right here right now
กำลังดำไปครับ stamina หมดครับกำลังไปครับ
ฉันอยากรู้มากเลยอะว่าทีม
โอเค get the
กำลังไปครับ
ฉันอยากรู้
กระเบน let's go let's go let's go จริงๆเราเราลงพื้นแล้วเราแบบไล่ไล่ไปแบบว่าอย่าติดพื้นไปเลยเราจะหากันง่ายกว่าไหม
เออจริงจริง
จริง
agree agree let's go
มันจะได้มีมุมเดียว
นั่นไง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 ขบวนแรกขบวนแรกน้องๆเต็มเลยเร็วๆๆ let's go let's go
เอ้ยนั่นไงนั่นไงไอตัวนั้นไอตัวนั้น drop เยอะครับ
มันมีตัว drop เยอะ drop น้อยด้วยเหรอ
ถ้าเป็นตัวใหญ่มันจะ
อือนี่โอ้โหมาเต็มมาเต็ม
ผมมาลาสผมมาลาส
มันจะชอบเป็นกองกองอยู่ตรงกล่อง
อือ
โอเค
ในที่สุดครับท่านผู้ชมหลังจากที่เวลาผ่านไปทั้งหมดเก้านาทีนะครับทีมเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
นี่เอาหัวแม่ง
<laughs> น้องตีหน่อยสิ
ตีฉันมันไม่ตี
ตีเร็วตีตีน้องไม่ตีเลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่มันเล่นเป็นอ่ะมันรอเราเรากดใช้ skill ก่อนโอ้โห
จริง
เก่งเกินโอ้โหอันนี้คนบังคับเอ้ยโอ้โหมีมาข้างหลังโอ้โหแล้วมันเลือกใช้
อะไร อ่ะ
skill ตอนเราแบบ skill ติด cooldown ด้วยนะ
อืม
โอ้โหมันเล่นเป็นว่ะ
โอ้ยไม่เห็น
เฮ้ยแล้วจะตีเมื่อไหร่เนี่ยพรุ่งนี้ไหมเนี่ยเออเออตีพรุ่งนี้เลยหรือเปล่าอืม
หัวหน้าหัวหน้าทีมผมหัวหน้าทีมผม
เออ
โอ้ย
เฮ้ยแกก้อนใหญ่ฉันได้ก้อนใหญ่เฮ้ยนี่สองตัวสองตัวแกฉันเจอ
โอ้ยโอ้ย เอาแล้วอีตัวข้างหลังที่พี่ผ่านมามันไม่ได้เหรอทุกคนหรือไง
ไหนอะ
น่าน่ะน้องตัวเขียว
กระเบนน่ะหรอก็ได้นะแต่ฉันไม่เห็นเมื่อกี้
ใช่อ๋อฉกแล้วฉกอยู่ฉกต่ออีดอก
ไม่คือตะกี้ฉันไม่เห็นเออฝั่งไหน
ตรงคอนเซปต์ นี่แค่ day หนึ่งนะพี่พี่โอ้ย
คือแบบว่าเราเราเอาอะไรไปชนะก่อนคือ
<laughs> ขอโทษนะคะ
น้องน่ารักแต่พี่ต้องทำพี่โทษที
จริงครับเราไม่ได้ตั้งใจน้องคนนี้ตายยังอ่ะอ๋อน้องตายแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยอันนี้น้องหลงฝูงน้องหลงฝูง
สงสารน้องจังเลยเดี๋ยวพี่จะส่งหนูไปอยู่กับพี่ๆนะเดี๋ยวพี่จะส่งหนูไปอยู่กับพี่ๆนะ
<laughs> ทำไมโหดเหี้ยมอย่างนี้วะ
<laughs> ไม่ก็สงสารน้องเขาว่าแกน้องหลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
เหมือนจะดูมีเมตตานะแต่
เราไปหาฟิล เราเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบอยู่แล้วนะคะเน้นคอนเทนต์
แล้วเวลาเหลือเอาหมดเวลาไปแล้วเอาโอ้เพิ่งเห็นว่าหมดเวลาเมื่อกี้หมดเวลาพอดีเลยอ่ะโอเคโอเคฮะแล้วหมดเวลาไปเรียบร้อย
อ่ะ เอา
ให้ทีมงานดู
เออเราเปิดหน้าจอขึ้นนะครับเออมันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยมันไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ทีมงานน่ะมี cap ไว้อยู่
นี่มันเพิ่มได้เหรอ
ทีมงาน cap
ขอโทษด้วยนะอันนี้คือแบบผลงานของเรานี่เรามีเวลาเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ไว้ เรามีเวลาตั้งยี่สิบนาทีอะแต่แบบมันดูน้อยมากเลยอะดูทรงละ
ฉันบอกมินตันแล้วว่าให้ตีบอสเอ
ตีเขาตี <laughs> ทำไมตีค้างนานตอนน้องอุ๋ง
อ ต้องให้กำลังใจน้องหน่อยสู้ๆค่ะซิสเราต้องพิมพ์ให้กำลังใจเขาก่อน
แก คือจังหวะที่ฉันดู stream ไปแล้วมันค้าง
สู้ๆค่ะซิสอย่ายอมค่ะ
ทำไมครับทุกคน stream น้องไปแล้วมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยโอ้
<laughs> กองกองตกลงทีมเราชนะด้วยเหรอเมื่อกี้
ใช่ใช่เราชนะแก
ชนะดิ ชนะ
หรอ
ชนะ ใช่โหดแท้แพ้คอนแวนต์ไม่เคยได้ยินเหรอ
ชนะเฉือน นี่เราเป็น แป๊บนึง เราเป็นสาย
ฉันไม่รู้แล้วว่าอะไรที่พี่ลุงฮูกพูดอะเชื่อถือได้บ้างฉันก็เลยไม่แน่ใจแล้วว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงฉันก็
สรุป เออผมงง ผมเชื่อใครได้บ้างนะ
ฉันก็เลยแบบตกลงเราชนะใช่ปะแก
จริงเนี่ยผมเปิดคะแนนอยู่ในจอเนี่ย
มาเอ่อสรุปผลคะแนนกันสักนิดนึงนะจากที่แข่งกันไปเมื่อกี้นะฮะก็ทีมผมนะเอ้ยชนะเฉยเลยว่ะเฮ้ยพีชี่เราชนะได้ไงวะ
งง แกถ้าเราไปแข่งกับทีมอื่นในอีกกลุ่มหนึ่งอะเราก็คือขิด
เราเราคือขิดแน่นอนยังดีที่ว่าเอกเขาเหมือนกับล้มมวยให้เราเน็ตเขาระเบิดแล้วเขาเข้าเกมไม่ได้เขาศูนย์แต้มเพราะว่าเราอะพวกเราสามคนคือเรียกได้ว่าแทบไม่มีคะแนนพูดอย่างนี้ดีกว่า
เรา เออ เออ
แต่ว่าสุดท้ายเราต้องไปถ่ายรูปกันใช่ไหมแกจุดหนึ่งที่มาฟอนเทนเราไม่ไปไม่ได้เลยนะคือไอ้ตรงที่เป็นหน้าไอ้โรงละครอ่ะ
ซึ่งเราจะไปถ่ายรูปกันที่ไหน
อ่าชื่อรอลำสวย
โอ้ยนี่ลูกก็คือสวยเกินนะเกินหน้าเกินตาโอ้นี่ลูกก็คือเกินหน้าเกินตามาก
ๆนี่ เกินหน้าเกินตาเรารอเรารอเขาระบำก่อน <laughs> วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะฮะที่มารับชมติดตามกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในการแข่งขันรอบที่สองวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ thank you มากๆนะบ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบายไว้เจอกันครับผม